เอาใส่กระเทียมน้ำมันเลย ใส่เลยเชฟกระทะดำวันนี้ทำอะไรเพื่อนๆคล้ายๆกันหมดนะกระเทียมหอมเหลืองนะ มาดูว่าทำอะไร วันนี้ก็จากเชฟ กระทะดำ อ่า ทำอะไรเดี๋ยวยังไม่เฉลย <laughs> พอกระเทียมเริ่มเหลืองกลิ่นหอมหอมเพื่อน ใส่หมูลงไปผัดหมูแน่นอน <laughs> แต่จะผัดยังไงเพื่อน ผัด หมูผัดกับน้ำมัน ให้สุก เนี่ย ใส่เครื่องปรุงลงไป ตามใจชอบ ใส่เครื่องปรุงลงไป จัดไป รอหมูสุกเพื่อนๆเฉลยนะครับผมผัดผักนะเพื่อนๆ ผักผัดผัก ผัดผักมอคคาลี่นะเพื่อนๆนะมอคคาลี่ อ่า เติมน้ำนิดนึง อ่า เติมน้ำนิดนึง เติมน้ำมันหอยนิดนึง น้ำปลานิดนึง อ่าผงนัวผงนัวเพื่อนๆขาดไม่ได้ <laughs> เรามาดูหน้าตาเพื่อนๆเนี้ยใกล้แล้วใกล้ ถ่ายเฉยๆไม่ได้ใส่จานนะ เอ้นี่ก็เริ่มน่าทานแล้วครับผม นี่ใส่จานมีข้าวราดได้เลย นี่แหละครับผม นี่แหละดู เรียบร้อยครับผม จากทำกับข้าวเสร็จนะเข้ามาในห้องครัวเพื่อน จะมีคนรอแต่เข้ามาไม่ได้เขาไม่มาหรอกไม่กล้า <laughs> มีคนรออยู่มี นก นำโชครออยู่ รออะไรเจ๊ะเสร็จแล้วกับข้าวอ่ะรออะไร เอ๊ะ ระหว่างคุยกับนกเออเดี๋ยวกับข้าวมาอ่า หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย หอมหน่อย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  อือหือ เสร็จแล้วนะครับกับข้าวรอใส่จานอ่าเห็นไหมเพื่อน ผัดหมูกับมอคคาลี่เพื่อนนะ เออนี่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 เพื่อนนะ ทีนี้ก็ เรียบร้อยนี่ครับ นั่งรอทำกับข้าวจนเสร็จเลยหอมหน่อยที่หอมหน่อยดิหอมหน่อย หอมได้ไหมหอมได้ไหม หอมได้ไหมหอมได้ไหมหอมหน่อยอย่าจิกอย่าจิก อืม อือหือ คลิปนี้แค่นี้เพื่อนๆนะบ๊ายบายสวัสดีครับ